เคยเป็นกันไหมครับน้องหมาครับตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยเห่าครับโตไปโตมาเริ่มเห่ามากขึ้นเรื่อยๆเห่าเยอะเห่าจริงๆเห่าจริงจังเพราะว่ารักเราและปกป้องเราครับวันนี้เรามาแก้ไขกันครับ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เขาไม่เคารพการตัดสินใจของพี่ว่าผมมาดีมาร้ายเขาปกป้องพี่อยู่เขารู้สึกว่าในในหัวเขาหรือในมุมของเขาอะผมอะอันตรายไว้ใจไม่ได้ กินอาจจะกินเป็ดปลา ทำไมไม่กลัวฉันเนาะโอเค อ่ะอันเนี้ยพี่สังเกตนะพอผมเดินปุ๊บจังหวะหันหลังให้ น้องหมารู้สึกได้ว่าเห็นช่องว่างข่มขู่ผมได้เดี๋ยวผมฉันเจ๋งนะเว้ยอย่านะเว้ยอ่าเห็นป่ะเห็นป่ะขาซ้ายหน้า
ไม่เคยเห็นหน้าทำงี้เลยอ่ะ
เนี่ย คือเขาพยายามข่มขู่ผมว่ากลัวป่ะว่าทุกครั้งที่เขาทำอ่ะถ้าเขายกหน้ามองหน้าพี่อ่ะแสดงว่ามีช่องว่างให้พี่ปรับเยอะนะแต่ถ้ามุดเขาล็อกเป้าไม่หันไปมองพี่เลยเห็นไหมจะหันไปเลยพับ
มองมอง
อันนี้จะน่าน่าเป็นห่วงกว่าการมอง เราเราเห็นเนี่ยครับเราก็จะเดาทางออกว่าอ๋อ มันเป็นเช่นนี้หรือ
อ่ะก้าวเดินหน้าสามเก้าละ
อ่าอ่าพอ เห็นหูว่าหูว่าตั้งเลยอ่ะจับไปก่อนนะคราวนี้เราจะสอนท่าก่อนเดี๋ยวเวลาพี่เริ่มสตาร์ทนะครับพี่จะมาสตาร์ทตรงนี้เนาะผมอยากให้พี่จัดท่าม้วนหน้าให้เขาอยู่ได้ตรงข้างๆพี่ยืนข้างๆกันเลยนะแถวต้องการโยนหน้าที่ duty ให้เขารู้สึกว่าต่อไปเนี้ยถ้าโดนจูงเธอมีสติกับคนหรือยังด้านซ้ายมือเพราะตอนนี้ม้วนหน้าไม่มีสติ อ่าไม่มีสติในการมองเราตอนนี้ผมถือว่าสิ่งแวดล้อม ผมอยากให้พี่ยืนยืนบริเวณตรงนี้นะครับและให้น้องหมาอยู่ข้างซ้ายครับพี่เอาเลยครับพี่มาเลย แล้วเดินมาเลยเดินตรงนี้อ่ะแล้วพี่ให้พี่อาร์มให้เขาอยู่ข้างๆพี่สมมติเขาเขาเนี่ยนี่คืออาการฝืนจังหวะหนึ่งที่ผมบอกประเด็นคือเขาต้องคิดคิดว่าถ้าเขาฝืนสู้แรงพี่ไม่ได้เวลาเขาแอบมองพี่เขาต้องเห็นพี่ balance และแข็งแรงคือต้องยืนปกติ ได้ยินกับหูคืออะไร เราจะมีคำชมให้ผมสนใจเรื่อง good attention การกระทำที่ดีถึงได้รับความสนใจจากคนตอนนี้พี่สังเกตว่าระยะใกล้กว่าเดิมอีกนะ แต่ไม่เห่าถามทำไมเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยหมกมุ่นกับพ่อเฉยเลยแทนที่จะหมกมุ่นกับผล
อืม อืม
เราสอนเรื่องช่องนิสัยครับนะครับสุนัขถ้ามันชินกับการที่สนใจพี่ตลอดเวลากลายเป็นว่าพี่ยิ่งพาไปเที่ยวบ่อยมันจะเก่งขึ้นตามพี่ดมไปเรื่อยมันฉี่ไปเรื่อยแทนที่มันจะสนใจชิวๆซ้ายซ้ายรีบหย่อนซ้ายเลยเห็นไหมหยุดเห่าเลย
อืม
เช็คด้วยทำไมเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยแข็งแรงเหรอพ่อเกิดอะไรขึ้นทำตัวไม่ถูก
หันมามองหู
อ่าใช่ตอนที่เรายืนคุยกันอ่ะพี่ไม่ได้จัดท่าไม่ได้อะไรเลยแค่มาเจอกันมันจะเห่าล็อกเป้า แต่ภาษาร่างกายไม่ผ่านนะเพราะหางยังขึ้นหลังนี้เลยข้างๆถามว่าทำไมเราต้องเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ดึงข้างๆเสมออยากให้เขารู้ว่าต่อไปนี้ถ้าอยู่ในสายจูงไม่ว่าจะเป็นสายฝึก harness สายรัดอกอยู่ข้างคนจูงหรือยัง เราจะใช้วิธีการฝึก มีเลียเท้าเลียเพศคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกถ้าพี่มี action กับเขาและเขามีการเลียเท้านั่นน่ะคืออาการปรับตัวไม่ยุ่งกับเธอเหมือนกัน กัดเลียทับพิงคือการข่ม eye contact ยกหน้ามองขนปกติแต่ตัวนั้นอ่ะขนสำลีเลย จังหวะหนึ่งคืออย่างเงี้ยโอ้โหสวยจังหวะสองนะเนี่ยไอ้นะ eye contact ยกหน้ามองเมื่อไหร่ก็มองพี่จนชินอ่ะการเห่าจะไม่เกิดเห็นไหม มอง สุนัขเป็นสัตว์ฝูงพี่แค่ทำให้เขาดูแบบถูกจังหวะว่าเราแข็งแรงควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ต้องทำหน้าที่ไม่ต้องเห่าไม่ต้องโวยวายมองพ่อมองแม่ครับถูกครับสวยเดินกันมาอยากเห็นการนั่งหรือหมอบจัดท่าสวยๆพี่ปุ๊บยี่สิบนาทีพี่วัดกับเขาอยู่ อ่านั่งหมอบรถ defense จังหวะนะครับเรียกชื่อชมเสียงสูงแตะหัวแค่สองทีเอาเลยแตะหัวหนึ่งสองอ่ะพอสองทีสองทีต้องการให้เขาเข้าใจครับว่าถ้าเขาทำดีเขาจะได้สัญญาณการชมกับพี่อย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมแล้วก็ทุกครั้งที่ผมทำอะไรก็ตามเนี่ยหูลู่แล้วก็มองหน้าพี่เขาคุณอามตลอดเฮ้ย พ่อตกลงไอเนี่ยมันอันตรายเปล่าอ๋อไม่อันตรายเหรอ auto learning เลียเท้า ความเครียดนั่งหมอบรถ defense พี่ดูหางอะหางมั่นใจมันจะอยู่กลางหลังใช่ป่ะตอนนี้พี่เห็นว่าหางมันถดอยู่ที่ก้น ถ้ามันปลดล็อกปุ๊บหางมันจะคลายตัวมาเลยพี่ใช่เดี๋ยวคลายตัวแล้วอ่า ลงโทษจากการฝึกพี่ได้แต้มนะเพราะเขาต้องยอมเห็นไหมนั่งหมอบรถ defense เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเขาเฝ้าผมอยู่อ่ะการนั่งหรือหมอบจะไม่เกิดขึ้นเพราะเขาต้องยืนเพื่อรับแรงปะทะว่าจะฟัดผมดีจะถอยหนีดีหรืออะไรดีหางอยู่ที่ก้น เลียเท้า เลียเท้าเกิดจากอะไรอย่างที่บอกถ้ามีพี่ action silent command eye contact ผมแหกขออนุญาตแหกปากหนึ่งทีนะนั่งหมอบรถ defense บ่อยขึ้นหาง คลายตัวแล้วเห็นนะใช่ silent command สำคัญมากไม่ใช่ว่านอนตรงไหนก็ได้เขาจะต้องนอนเฉพาะข้างๆพี่เนี่ยเนี่ยหางลงแล้ว แหมถ้าเราเจอกันแต่เด็กนะป่านนี้นะไอ้นี่ genius ไปแล้วอ่ะเริ่มจากตัวเขาเองเขาจะต้องคิดว่าเฮ้ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่ฉันอ่ะโดนฝึกเยอะเพราะตัวฉันเป็นคนเริ่มอันนี้ความไว้ใจ eye contact เห็นป่ะยกหน้ามองไอ้ตัวนี้ต่างหากที่เราต้องการจาก leader walk ครับโอ้ยไอดอล เพราะเวลาพี่เดินฝึกพี่ต้องมีจังหวะหนึ่งนะ หนึ่งสองกับหลังหันแล้วเดินเลยครับพี่ครับ หมานั่งหรือหมอบตอบสี่จบแล้วครับพี่ ไปนะ นั่งหมอบหรือ defense หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า เก่งมากครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามถามว่า
หน้า เก่งมาก
ทำไมจังหวะมันต้องหนึ่งสองสามเพราะเราอยากให้เขาเข้าใจครับพี่ว่าต่อให้พี่ไม่แตะหัวพี่ก็ชมจริงและเขาจะไม่ต้องเดาด้วยว่าต่อไปนี้ฉันจะโดนอะไรเพราะธรรมดาเราเลี้ยงลงหมาครับเราก็จะเรียกชื่อเขาถึงเดียวว่าม้วนหน้าแล้วเราไม่บอกมันทำอะไรเดี๋ยวบางทีก็อุ้มบางทีก็หอมบางทีก็เช็ดขาต่อไปนี้ครับผมอยากให้พี่กระตุ้นสติเขาด้วยและสร้างความยอมแพ้จากคนเพราะนั่นคือเวลาพี่จะเช็ดขาม้วนหน้าเช็ดขาบอกให้มันจบก่อนว่าเดี๋ยวแกจะโดนอะไร
โดนฉีดยา
อ่ะมันจะได้นึก
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ก่อนดีกว่า
ผมว่าถ้าพี่ทำกันเองนะพี่หาจังหวะไม่ได้แน่เลย นั่งดูได้เลยนะอ่ะผมทำเหมือนพี่เลยเนี่ยเห็นปะทุนเหมือนเป็นศูนย์นั่งเฉยเลย
อ๋อ
เห็นปะเปลี่ยนมือ
อืม
ไอ้เนี่ยผมถึงบอกว่าหมาจะเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาดิ้งกับหูเห็นไหมพอเปลี่ยนมือปุ๊บเนี่ยนั่งหมอบรถ defense รถกันป้องกันอยู่ซ้ายมือยกหน้ามอง จังหวะซ้ายเนี่ยนั่งหมอบรถ defense นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง เก่งมาก เก่งมากสามเดือนน่ะจริงๆมันเริ่มอยู่ในวัยเรียนรู้แล้วครับเก่งมากลูกไปเลย เก่งมากครับมันนี่คอย เก่งมากลูกมันนี่คอย หูลูกนะครับ เก่งมากลูกมันนี่คอย มันนี่มาเร็ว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  Good job นี่ step อย่างนี้เดี๋ยวพี่จะต้องฝึกเจ้า เจ้าม้วนหน้าแบบนี้ด้วย